อืม แข็งเลยเนาะขาเราก็เนาะ ได้ยังล้นเนาะ
ผู้ใหญ่ก็ยัง
อืม
ขนาดอันใหญ่ก็ยังล้นเลย
เราบ่กินแล้วเรางุ่มมัน พอก่อนพอก่อนพอละแกให้กินเบิดเลยเลยบ่ อืม
ไปพอดีเจ้าบัลละเบา
แม่นมื้อนี้
เออ
ต้องงองว่าครบห้ามื้อแล้วบ่
หามือมือนี้แล้ว
นับมื้อตลอดเนาะเจ้าเนาะ
หามือนี่แล้ว
อืม อยู่อีกก่อน ฟังเบิ่งวันจันทร์บ่าวบุญกลับบ้าน มื้อนี้วันหยังวันศุกร์บ่
วันเสาร์
วันเสาร์ มื้ออาทิตย์มื้อฮื้อจันทร์
โดย
อ่า จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ วันจันทร์บ่าวบุญกลับบ้านก่อน ไปถามแพทย์ถามหมอเพิ่นตื่ม
เจ้ามือบ้านบ่
นะ
ละเบา
แม่นวันจันทร์เมื่อ ดีใจบ่
ดีใจ
โอ้ยดีใจนะสิได้กลับบ้านเนาะ ใช่ เอ่อบางเทื่อบุญกลับก็ซุมเจ้ายังอยู่นี่ก็ได้คือกัน หนาวหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกลิ้นบนมือบนคืนเลยอากาศเฮ็ดให้ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิคือสิหนาวระบาดนี่ก็ได้บุญกันเนาะ <laughs> เอาวันนี้พี่น้องเอ้ยสีหูขี้ตาตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยครับเข้ามาหาทางแม่น้องวิคือเก่าเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่ ห้าพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นมื้อที่ห้าแล้วเนาะก็สิมา เบิ่งอาการติดตามของทางแม่น้องวิต่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางแพทย์ทางหมอเพิ่นสิว่าจั่งใด หรือว่าทางค่าหวานค่ายา ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นใส่เบิดไปเท่าใดในมื้อนี้เนาะบุญสิมาจ่ายเงิน อ่า แต่ละมื้อไว้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เอาจะได้กลับก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญก็อยาก อืดๆท้องแน่พี่น้องเอ้ยเนาะรู้สึกว่ากระเพาะมันดันเนาะ ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทุกๆเช้าอาการของบุญบ่บ่บ่ได้เป็นแบบนี้นะแต่มื้อนี้รู้สึกว่ามันอืด มันแน่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยมันแน่นๆแล้วมันอยากเลอมันอยากเลอก็บ่ได้เลอหั้นนะ อาจจะไปหากินข้าวที่ไข้แน่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาจังได้ก็ ไปหาไปชมไปเบิ่งอาการนำกันกับแม่น้องวิเพิ่นเนาะว่าเป็นจังไดแน่ ไปพี่น้องเอ้ย ไปไปไปสบายดี <laughs> เป็นจังใดเด้มื้อนี้เนาะคนไข้ โอ้มาวานตอนแรกนี่ยังบ่มีมาเพิ่มเนาะ อ่ามีสองเตียงคือเก่า <laughs> อ่าไปเตียงแม่น้องวิเพิ่นพี่น้องเอ้ย นอนแหละ อ๋อ หาก็รับบ่ รับคือรับบ่เจ็บพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อืม ใส่น้ำเกลือ อ่า เพิ่นกินข้าวแล้วบ่
กินค่ะ
อืม
กินอะไร
กินแล้วบ่ อืม
กินอะไร
มาพวกกินยาเนาะ อืม
กินยาไหม
สมปองกินยาอึ๊บ อ่า
เอาขาทบก่อน ขาทบแขน
อืม แข็งเลยเนาะขาเราอะเนาะ อืม ต้องเอาขาทบเข่าจังนั่งได้ กินกินยา
เอาไปที่จะได้ขนมไว้อยู่
อืม เออกินง่ายอยู่เนาะยาเนาะ มันบ่ได้ขมบ่ซาแพทย์
บอกอันนี้มันเป็นยาน้ำ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นกินยาเม็ดบ่ได้นะ
อืมแม่น
เป็นเปิดมันน้อยแฮง
น้อยบ่
แม่ของเด็กน้อย
เออเดี๋ยวๆเราซื้อมาให้ใหม่ อืมมันเลยมันล้นเนาะ
ผู้ใหญ่ก็ยัง
อืม
ขนาดอันใหญ่ก็ยังล้นเลย
แม่นบ่
แม่
ร้านทางนี้มันยังบ่ได้เปิดเนาะ
แม่ มันจะว่าเหมือนจะว่า
อืม เดี๋ยวซื้อไปเปิดใหม่วันใหม่พี่น้อง
มันถามมันมันดีแล้วผมบอกมันเจ็บนี่
ดีละบ่เจ็บหลายแล้ว
มันดีแล้วบอกมันยังมี
ยังเจ็บหัวเข่า อืมกิน แซ่บบ่
กินมันมัดตัวอีกนิดนึง
เออดูดิ อืม อืม โอ้ย แสบๆเนาะ <laughs>
ถ้าคนกินนมนมไปเด้อ
อ่ากินอีก
กินกินลูกกินแล้วสิไปเอายามาดูดดูด
อ่าดูดเลย ดูดกินอีก อืม
กินกินตัวนี้แล้วก็กินตัวนี้
อืม อืม
กินดูดกิน
กินแล้วนี่ไปทาง กินแล้ว กินฟอง กินมันกินแล้ว
กินแล้วกินแล้วยังแต่กล่องเดียว
อืม
เอาไว้กินตอนแรก
มันกินแล้ว
ดูจูดๆเนาะ อืม
กินหมดกินหมด
กินอีกกินอีกยังบ่เบิดอยู่ เออ
ดูด
ดูดป่ะนี่ บีบน้ำ อืม
เปลี่ยนตัวก็เห็น
อืม
เปลี่ยนค่ะไปเปลี่ยนไม่ใช่
เปลี่ยนผ้าห่มให้ใหม่พี่น้องเอ้ย สาวแพรก็เปลี่ยนผ้าให้ทุกมื้อ
ที่ข่าวเนี่ย
มีแต่สิฮะ
ระบา ห้ามือแล้ว
ฮะ ยังยังบ่ฮอดหามื้อ
ส่วนน้องนั่นแหละ
ฮะ
ห้ามือ วันนี้ เขา
เออ แต่แล้ว
หามื้อแล้วอยากเมื่อแล้ว ตายคักบาดเลย
ตัวพ่อมันก็นอนชวนน้อง
โอ้ยฟ้าเมื่อกะยาอยู่อีกก่อน แล้วให้ทางคนอื่นมาเปลี่ยน ให้น้องเจ้าน่ะมาเปลี่ยน ให้ไผมาเปลี่ยนก็ได้
นวด ของผมมี
อ่า
ไอ้ก็มานวดเนาะ
เดี๋ยวนี้เราเครื่องบินใหม่
เราเอาให้เป็นสีส้ม
น้ำสีส้มบ่
น้ำยาคือกัน
เป็นจั่งใดแซ่บบ่ อืมกินตัวนี้อีกเด้อ กินน้ำ อืม
เขียนแค่นี้แบบ
กินอีกหน่อยนึงกินอีกหน่อยนึง
ใช่อยู่มา เขาก็ทั่ว มันมันบ่เป็นมันบ่เป็นซ้ำๆนั้นเนาะ เออมันฮ้อน
พอก่อนพอก่อน
ลูกก่อนอะไร มันมันก็มีน้ำผมมันเกิด
เราบ่กินแล้วเรางุมไว้ พอก่อนพอก่อนพอละแกให้กินเบิดเลยเลยบ่
กินหมดเลย
เออกินเบิดเลยอดใจอดใจ พอเยอะแล้วพอได้ยังแล้วหักนะพอก่อน อิ่มบ่
อิ่มละ
อืมเอา
กินหมดเลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาเอา เออพ่อพ่อบัดนี้พ่อ เออเอาเอาทิชชู่มาเช็ดปากเขานะ อืมคือสิมีแห้งพี่น้องเอ้ย อืม มีแห้งบ่
ไม่ให้
อืมบ่ได้เมื่อยบ่
เออ
เมื่อยบ่
มี
เมื่อย
ไม่เมื่อย
บ่เมื่อยเออ กินข้าวแซ่บคือเก่าเนาะ
เออ
อืม
มันบ่ทนไปไหน มาเอา พี่เจ้าเพียงมาไปก่อนเถอะไปเดี๋ยวนี้ยังบ่ไปนะ
ยิ้มแน่
อิ่มนะ
อ่า อิ่มแล้วเนาะ เราบ่อยากกินน้ำมันอีกแล้วว่าพ่อเหรอ <laughs> อิ่มแห้งอันนั้นมันคือน้ำอิหยังอะ
น้ำยาจำพวกอัน
แพท
อ่าบำรุงเส้นกระดูก
อ๋อน้ำยาบำรุงเส้นกระดูกพี่น้องเอ้ย อืม แต่ว่าทั้ง
บำรุงกล้ามเนื้อบำรุงกล้ามเนื้อเพิ่น
ปัญหาเราตอนนี้ก็คือตัวนี้แหล้วบัดนี้เนาะ
แม่
ขาพี่น้องเอ้ย อืมจะเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ อืม
เราที่ซักเอาหมงไหนกับตัวเอง
นั่งบ่นั่งหย่อนขาบ่ นั่งหย่อนขาบ่
เออ
อืม เบิ่งนั่งหย่อนขาให้หันหันให้เลานั่งนอนหย่อนขาเบิ่ง หันหันนอนหย่อนนั่งหย่อนขาเด้อ อืม ค่อยๆค่อยๆ อืมยามมาอีก อืม เออแล้วถ้าสิเมื่อยแล้วนั่งทับตลอด แบบนี้บ่
เออพอดี
พอดีบ่
อืม
อืม อืม ถ้าเจ้าจะกลัวขาแกว่งขาแข้งเอาเด้อ อืม ลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดคือปลางองน่ะ เฮ็ดได้บ่
เออเออเออ
เออเฮ็ดปลางาปลางองเฮ็ดได้บ่
เออนี่เออเออ
อืม เฮ็ดได้อยู่เนาะ อืมข้างนี้เด้ ข้างนี้มันคาบ่ อืม ย้ำมาอีกหน่อยหนึ่งบ่
อืม
ย้ำมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ อืมโอเค ได้แล้วบ่
เออ
ได้แล้ว
เออ
อ่ะอะไรนี่เออเออ
เออเออ <laughs> เฮ็ดคือปลางองอ่ะ เฮ็ดแบบนั้นแหละ เออให้มันแก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมมาเฮ็ดนำกัน เฮ็ดนำกัน <laughs> เฮ็ดนำกัน
ยังหรอก
เออ อืม
ไปพอดีเจ้าบัลละเบา
แม่นมื้อนี้ทางบ่จันท่ากับอยู่ร้านเฝอจักหน่อยเรากินข้าวท่า
โดย
จักหน่อย รอบแลงเราสิมานำ
โดย
อืม
ตุยเจ้าเนาะ
หึ
ตุยลี
ตุ้ยบ่
โดย
บ่ตุ้ยดอก
ทำไมเนาะ
ยังยังพร้อมๆอยู่
อืม
นะ นี่ซื้ออันนี้มาฝากกินบ่ กินบ่
อิ่มแล้ว
ฮะ อิ่มแล้วบ่
เออ
<laughs> โอเคนั่นเอาปลาไว้นี่เด้อยามอยากยามใดกินเด้อ
เออ
อิ่มแล้วหลาย
ปลางองลองชิมเบิ่งปลางอง ปลางองลองชิมเบิ่ง
นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
ยังบ่อยากบ่
โดย
อืม อยากยามใดละกินเด้อ
โดย
เห็นบ่ ถ้าอยากอะไรบอกให้ปลางองเอาให้กินเด้อ อืม
นี่นี่เนี่ยเออ
ปลางองว่าครบห้ามื้อแล้วบ่
หามือมือนี้แล้ว
นับมื้อตลอดเนาะเจ้าเนาะ
หามือนี่แล้ว
อืม อยู่อีกก่อน ฟังเบิ่งวันจันทร์บ่าวบุญกลับบ้าน มื้อนี้วันหยังวันศุกร์บ่
วันเสาร์
วันเสาร์ มื้ออาทิตย์มื้อฮื้อจันทร์
โดย
อ่า จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ วันจันทร์บ่าวบุญกลับบ้านก่อน ไปถามแพทย์ถามหมอเพิ่นตื่ม
เจ้ามือบ้านบ่
นะ
ละเบา
แม่นวันจันทร์เมื่อ ดีใจบ่
ดีใจ
โอ้ยดีใจนะสิได้กลับบ้านเนาะ ใช่ เอ่อบางเทื่อบุญกลับก็ซุมเจ้ายังอยู่นี่ก็ได้คือกัน ถ้าบุญมาจั่งรับเมื่อ บ่อยากอยู่บ่ พี่น้องเจ้าเด้ซะบ่มีไผมาเปลี่ยนบ่
จากเขาดิ
เขาก็หาเงินเนาะแล้วโบกไปรับจ้างเนาะ
โดย โดยไม่มีข้าวกิน
อืม เมื่อยบ่เฮ็ดแบบนี้เมื่อยอยู่บ่มีแฮงอยู่บ่
ไม่แห้ง
อืมให้บุงลองจับเบิ่งอืมตึงแฮงดีตัวนี้เนาะ
อืม
เฮ็ดแบบนี้บ่ได้บ่เฮ็ดเบิ่ง
อันปะออกนี่
ฮะ
เจ็บนี่
เจ็บตัวนี้
อ่ะ
อืมถ้าว่าเจ้าเฮ็ดแฮงๆน่ะเจ็บตัวนี้บ่
อ่ะ
อืมเจ็บบ่งท้องนี่
อืม
อืมเวลาเจ้ากล้วยขาแกงแขน่ะมันมาเจ็บอยู่นี่บ่
อ่ะ
เออแต่เวลาเจ้าบ่แกงบ่บ่กลัวนั้นมันมันบ่เจ็บบ่
อืม
เจ็บ
อืมอืมเจ็บบอนท้องนะบ่บอนนี่บ่
อืม
บอนนี่นี่
อืม
อืม
ท้อง
โอ้ท้องท้องเราตึงเนาะเรากินอิ่มเนาะ
โดย
อืม
มีทายได้
หึบ่ถ่ายบ่
โดย
จักมื้อแหละ
มื้อนี้แหละมื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ถ่ายเนาะ
โดย
บ่ได้ปวดถ่ายบ่บ่ได้ปวดอึบ่
เออ
อืม
มีคนเออ
บ่ได้ปวดบ่
อืม
อืมใช้บุญเบิ่งหน่อยอืมอืมท้องป่องเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้เด้ท้องแปรรับแสบอยู่
โดย
มานี่ป่องเลยบัดนี้
<laughs>
คือท้องคนอ่าปกตินี่พี่น้องเอ้ยสิท้องใหญ่สมบูรณ์แล้ว
เออ
เออ เออกินหลายจะได้ท้องใหญ่อืม
คิดแล้วทำไง
อืมกินหลายท้องใหญ่
คิดฮอดลาบาเมือวัดจันทน์เมือ
อืม คิดฮอดบ่
มา โดย
คิดฮอดก็นอนท่าอยู่ห้องหมอนี่ท่าเด้อบ่บุญสิโทรหาแพทย์เพิ่นล่ะจั่งลมกันเราเด้อ
โดย
อ่าสิเอาเบอร์ให้สาวแพทย์มีเบอร์บ่าวบุญล่ะ
โดย
ซุมเจ้านอนท่านี่ล่ะคิดฮอดก็ให้สาวแพทย์โทรหา
โดย
ยินบ่
โดย
ไปท่าอยู่เรือนล่ะบ่มีเบอร์กันล่ะบ่ได้โทรหากันแหล้วอ่ามื้อนี้ก็วันเสาร์พี่น้องเอ้ยเนาะทางบุญก็วางแผนว่าวันจันทร์จะกลับบ้านเนาะมื้ออื่นวันอาทิตย์มื้อฮื้อวันจันทร์กลับก็ ประมาณ สามสี่ มื้อเนาะหรือว่าเบิ่งตัวจริงนี่แหละพี่น้องถ้าว่า ทางแม่น้องวิ อยู่นี่ก็สิบ่ได้กลับดนเนาะ ถ้า
โดย
เพราะว่าเป็นห่วงทางนี้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแต่ก็อยากให้เพิ่นมืออยู่หลายๆมื้อหั้นล่ะจนเฮาหมด งบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็ ทางปางองก็บัดจากเมื่อละบัดนี้ ถ้าบุญให้อยู่นี่อยู่บ่ อยากอยู่บ่ฮะ ฮะ
โย
อยู่เนาะ
โดย
อืม อดเอาแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ขนาดเราเบิ่งเอื้อยเบิ่งน้องเจ้ามาตลอด ห้าหกปีอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวเจ้ายังเบิ่งได้ เนาะ เบิ่งส่ำนี้ เราเชื่อว่าเจ้าเบิ่งได้อยู่เด้อ
โดย
<laughs> อืม เสื้อบ่งามเนาะ
บ่งาม
เดี๋ยวบุญหน้าบุญซื้อมาให้ใส่ให้ใหม่เด้อซะเด้อ
มีแต่เชื้อ
มักแบบใดมักแบบเสื้อสะแพทย์นี่บ่
เบิ่งก่อน
มักบ่ เอาบ่แบบเสื้อสะแพทย์ใส่ อืม บ่มักลายดอกบ่
บ่มัก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวบุญสิซื้อมาให้เอง บ่จันซื้อเสื้อบ่งามเนาะ
โดย
เสื้อเสื้อผู้เฒ่านี่เนาะ
ไม่เชื่อผู้เฒ่าชงก็ชงผู้เฒ่า
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อรอมาให้รอซื้อมาให้เด้อ
โดย
ส่งนี่ก็มีตัวเดียวบ่ ส่งเอื้อสมปองนี่แม่น้องวินี่ มีตัวเดียวบ่
โดย
อืมได้ซื้อมาให้เปลี่ยนเด้อ อืม กับแพมเพิร์สเนาะแพมเพิร์สเบอร์น้อยโพดพี่น้องเอ้ย
มันน้อยโพด
อืม
<laughs> เด็กน้อย
บอกว่าเขาต้องเขาซื้อเขาก็บอกว่าเอาแพมเพิร์สผู้ใหญ่เด้อก็ว่า <laughs> แล้ว มันก็ซ้ำเล็กน้อยโอ้ซ้ำแพมเพิร์สนี่ลูกข่อยละนี่ แต่ว่าเราก็โตน้อยๆแต่บัดนี้เราเริ่มตุ้ยหรืออะไรเริ่มมัน
มันตุ๋ยแล้ว
อืมเดี๋ยว ห้านต้องข่าวมันเปิดแล้วจะซื้อมาให้ ยังบ่เปิดห้านอยู่เนาะ อืม
วานเมื่อบานวานนี่
อืม เนี่ยอันนี้จะใส่ ใส่ อืม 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 นั่งร่วมกันเนาะ นอนตลอดกะ
แล้วพวกเอ่อโบโบแอมนะ
นอนมาหลายแหละ อืม
ไอที่
จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยบ่าวบุญก็สิกลับบ้านเนาะ หรือว่าสิให้เลาอยู่ต่อจัก ถ้าซามบ่าวบุญขึ้นมาบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หาสมมุติว่าบุญเมื่อสามมื้อเนาะสามหรือสี่มื้อนี่
อืม
ไล่ไป ก็พอดีเนาะก็บ่โดนปานใดเนาะ ท่าได้บ่ บ่บุญเมื่อบ้านนี่ บุญเมื่อบ้านวันจันทร์เนาะไล่วันกันไล่วันจันทร์บ่ไล่ซะวันจันทร์บ่บุญยังอยู่นำเจ้าเบิดมื้ออยู่
เมื่อ โดย
วันคานวันพุธพฤหัสศุกร์วันศุกร์มา
โดย
ได้อยู่บ่ ฮะอยู่ได้อยู่บ่
ไม่ได้
เอ้าเป็นหยังอยู่บ่ได้ อยู่ท่ากันดีกว่าบ่ เทื่อสิเอาผู้บ่าวเซโนมานำ
เมื่อบ้านแล้วบ้านนี้เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
โดย
เห็นผู้บ่าวยังเมื่อยอยู่ อืม จั่งใดเดะซะพี่น้องเนาะ
พอบอก นวดนี่พอบอก
อดเอาหั้นแหละเอื้อยเด้อ
อืม ชื่อของเรา
อดเอา อดเอาอดเพื่อน้องเจ้าน่ะมื้อแหน่น่ะมื่นตาม่องๆอยู่
อืม
ทุกอย่างกินข้าวกินน้ำมันได้เบิดล่ะพี่น้องเอ้ย เพียงแต่ว่าขายังบ่ได้ เพราะว่าตอนนี้หมอก็กำลังให้ยา อ่าหยังก็บำรุงกระดูกเส้นเอ็นเนาะ มอบยาให้ ยาอยู่ในนี่บ่
มันมันรับมันจะสื่อวะ มันเจ็บวะ
อืม
มันเปิดแล้วเลยสิ
อืม
แล้วอะไร แล้วเล็กนึง ลูก
อืม
โอ้ยเป็นสีเฮงเลย
อืม
เราเบอร์เพลง ทำไมเนี่ย เดี๋ยวเร็ว
ถ้าอยากถ้าอยากนอนน่ะบอกเด้อ
เออ
ถ้าอยากนอนน่ะบอกปะงองเด้อ
ใส่เล็กหนึ่งสาวแผ่นห้อง
เออ
อืมถ้าว่ายังอยากนั่งก็นั่งก่อนถ้าว่าเมื่อยนั่งแล้วก็นอนเด้อ
เออ
อืม
เดี๋ยวไม่มีหมด
เขาว่าบ่คักกว่าแนวอ่ะ
คือเฮ็ดหน้าแบบนั้น
อืม
เฮ็ดหน้าแบบนี้
เออ
ฮะ
เออ
<laughs> ไผสิเฮ็ดหน้าแบบ <laughs> อืม เวลาหัวนี่เมื่อยอยู่บ่
อืม
เมื่อย อืม
คอเข้า
อืม
เนี่ยนวดคอ เอ้ย
อ่ะโอเคเดี๋ยวบุญไปจ่ายค่ายาให้เพิ่นก่อนเด้อ เดี๋ยวบุญจะไปเวียกทางอื่นต่อเด้อ
เออ
อ่าอ่า
จะไปวางเทมันถึงจุดก่อน
อืม ไปก่อนเนาะ สบายดี
สวัสดี
อืมสบายดีปลาลุงแน่
เออสวัสดี
อืมอืมลูกงามสั่นพี่น้องเลยเนาะ
อันนี้ก็สิปล่อยนั่นให้มันไหลมันก็ไหล
อืม สู้ๆเจ้าก็ได้
โดย
จะพาออกจากเมื่อใด
มันน้อยมัน
โดย
ผู้บ่าวก็เห็นนะเด้เมื่อวาน ถ้าเจ้าจากเมื่อเห็นอีกอะ อ่าเมื่อตอนเมื่อตอนกลางเว้น ประมาณค่ำแล้วก็มา
โดย
อ่าเด้อ
โดย
อ่าเพอกลางคืนจึงนอนเฝ้าดาวเลย อืมแต่ว่าบ่ให้เมื่อด้นนะเมื่อเมื่อหาผู้บ่าวจักสามสี่ชั่วโมงแล้วก็มา
ยังกลัวเอ้ย
อ่า กลัวบ่เบิดมือเลย
โดย
อื
ไม่ฮอด
มคิดฮอด
ไม่ฮอดแล้ว
คิดฮอด
มันมีสามหมวด
อดเอา
อัตโนมัติ
อืม
ทางอัตโนมัติ
เอ้ยเจ้านี่เนาะ
ว่า แต่ว่าในจันลาวมันไม่มาแล้วเฮือนโอ้ยนางวิไปเห็นเนาะเห็นจะป่าโดย
อืม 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 อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ไปจ่ายค่าหวานค่ายาก่อนเด้อ
โดย
มันใส่ไปเบิดเท่าไหร่เพิ่นเฮาก็ใส่บ่อน
ใช้แต่เช้านี้
อืมจักทงนะ
โดย
อืม
โอ้ที่ฝนถึงหมดเดือนนี่นะ
โอเคไปเบิ่งให้หมอมันอ้าย อ้ายไล่ไล่บินให้เฮาในมื้อนี้เด้อ
โดยโดยได้ครับเด้อ
โดย โดย ไปเดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนเด้อถ้าเจ้าเมื่อยนั่งแล้วก็บอกเอื้อยจะเอานอนเด้อ อ่าอ่า
น้ำลายออกตลอดเลยมาวันอาทิตย์อ่ะ
อืมไปซะบ๊ายบาย
ซ้อนมันเธอว่าอะไร
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อ่า <laughs> จุ๊บบาย อืม อ้ายเป็นยังไงเนาะไปบายจุ๊บบาย เฮ้ย <laughs> ช่างว่างงกันเด้ อ่า ไปซะพี่น้องเอ้ยไปกันเด้อ โอ้ฝนตกตลอดเลยพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็ยากระบาดนี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งค่าใช้จ่ายของมันนี่เนาะเอาเบิดเท่าใดพี่น้องเอ้ย
รบกวนว่า
À, nếu mà hôm nay kiểm tra lại giá các cái chức năng nó nó không còn viêm nhiễm với nó không à, đường máu à cái bạch cầu nó bình thường thì sẽ truyền à, vitamin
อืม อื ม
hàng ngày, xoa bóp để cho chân nó thẳng, cho nó tập cho nó tập đi,
อืม
à, xoa bóp cái đầu gối để cho nó
นี่ เพิ่นว่าอ่ามื้อนี้จะบ่ตรวจเบิ่งเนาะว่าตัวเม็ดเลือดขาวอันเราดูดหันว่าอยู่เกณฑ์ปกติแล้วบ่เด้อแล้วก็คันว่าอยู่เกณฑ์ปกติเราจะใส่แต่ยาบำรุงกับอ่านวดให้ขาเรา
ได้ได้
แบบแบบว่า
Thì sẽ không dùng kháng sinh nữa.
แอบเรายางอิหยังหั่นน่ะเด้อบ่ได้ใส่ยากัน
ได้ได้ได้
เชื้ออีก
Hàng ngày chỉ có tập vật lý trị
อืม
มีแต่แต่ละมื้อจะอันนวดฝัง
liệu thôi.
เข็ม หั่นแหละเด้อ
Bây giờ cho ăn uống.
ได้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 โอเค เอาพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เนาะทางแพทย์ทางหมอเพิ่นก็ สิกำลังอ่าใส่ยาเนาะ แล้วก็พร้อมจะนวดแข้งนวดขาให้เลาแล้วก็พร้อมฝังเข็มพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝังเข็มนี่เริ่มมื้อมื้ออื่นบ่หรือว่ามื้อแลง
อ่าแต่ละมื้อเพิ่นก็ฟังเขาฟังเข็มแม่
แม่นบ่ อ่า
ฟังทุกมื้อ
แล้วก็นวดให้เลาเนาะ
แม่นฟังเข็มแล้วก็นวด
อืม โอเคโอเค เดี๋ยวผมสิมาติดตามเบิ่งตอนเพิ่นฝังเข็ม
ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปเพิ่นว่าก็ดี
แม่นเพิ่นก็ว่าไคแหน่เพิ่นก็บ่ได้เมื่อยหั้นนะ
กินข้าวได้แล้ว
อืม
Nói là thấy tiến triển và tốt rồi.
อาการเราถือว่าดีขึ้นหลาย
อืม โดย
Bảo bệnh nhân này mà không có bệnh này là thế nào là mất.
หมอเราว่าควร
อืม
อันอ้ายสิท่าจ่ายเงินบ่หรือแนวใดอันท่าแป๊บหนึ่งก่อน
แม่นแม่นไป
Có gì nào?
ท่าเบิ่งผลกวดเลือดเขาก่อน
อืม อ๋อหรือว่าตอนแลงก็ได้เนาะ
อ่ะ อ่ะตอนแลงก็ได้
ตอนแลงกันเนาะตอนแลงใช่ไหม
โดยตอนแลงอ้ายเขามาจ่ายก็ได้
โอเคโอเคฮะขอบใจหลายเด้อ <laughs> ไปชาวโอเคพี่น้องมีแต่ตอนแรกบุญชีเขามาจ่าย ยาของมื้อนี้เนาะถ้าผลกวดเลือด ทางแม่นางวีออกมาก่อนเนาะว่า อ่ายัง คือเก่าบ่หรือว่าจั่งใดหลังจากใช้ยาใช้หวานใช้ยาไปเนาะ ก็จะหาตามไปชมกันตอนช่วงแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้วนไปหากินข้าวกินน้ำก่อน กระเพาะก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิไป อ่ากินข้าวทางบ่เพื่อนหลายลงจันทร์ก่อนบัดนี้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ปาลงมาทุกทานเนาะที่เข้ามาหามาส้มแล้วก็ซอยเรือทางแม่น้องวีเพิ่นเนาะให้ ดีขึ้นกว่าเก่าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางไปทางอื่นต่อ